นกกระจอกกับแมงมุม แมงมุมหิวโซตัวหนึ่งเฝ้ามองดูนกกระจอกที่กำลังไล่จับแมลงตัวเล็กๆกินเป็นอาหารมันจึงคิดว่าใยแมงมุมของมันนั้นจะสามารถดักจับนกกระจอกเอาไว้ได้ เจ้าแมงมุมเร่งชักใยให้หนาและกว้างที่สุดอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ เพื่อหวังจะจับนกกระจอกกินเป็นอาหาร ซึ่งจะทำให้มันอิ่มหนำสำราญไปได้หลายวัน เมื่อเจ้าแมงมุมสร้างตาข่ายดักจนเสร็จ นกกระจอกก็บินเข้ามาชนใยแมงมุม และบินทะลุได้อย่างง่ายดาย ทำให้ใยแมงมุมทั้งหมดขาดวิ่นลง เมื่อเจ้าแมงมุมเห็นเช่นนั้นมันจึงกล่าวกับตนเองว่า ข้าช่างโง่เสียจริงเชื่อว่าจะดักจับเจ้านกกระจอกได้ จากนั้นมันจึงกลับไปซ่อมแซมใยของมัน เพื่อดักจับแมลงกินเป็นอาหารตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำในสิ่งที่เกินกำลังความสามารถของตนเอง